สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายสำหรับคำถามที่ชอบมีคนถามผมว่ากินพวกเครื่องดื่มที่มัน0แคลอรี่ น้ำตาลไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้อ้วนจริงหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ โอเค ก่อนอื่นที่จะตอบคำถามว่าเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ยมันไม่อ้วนจริงไหมต้องอธิบายก่อนครับว่า แน่นอนคนที่จะหันมาดื่มเครื่องดื่มพวกนี้คือคนที่ติดหวานถูกต้องไหมครับ คือเครื่องดื่มพวกนี้มันหวานแต่มันไม่มีน้ำตาลใช่ไหมฮะ ต้องบอกก่อนว่าอย่างเช่นตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ติดหวานนะยอมรับเลยว่าติดหวานขั้นรุนแรงมากเลย นี่คือรูปสมัยตอนเด็กนะครับ ก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายอะไรพวกนี้นั่นแหละครับ ติดหวานขั้นรุนแรงเลย สภาพก็ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่ผมเป็นนักกีฬาเพาะกายด้วย แล้วก็เป็นเทรนเนอร์เป็นสายฟิตเนสทั้งหลายก็หันมาดูแลสุขภาพของหวานของมันของทอดอะไรก็ต้องค่อยๆ ลดปริมาณลง แต่แน่นอนครับ ด้วยความที่ผมก็ยังชอบกินของหวานอยู่ เลยต้องหาพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้แหละครับ มาช่วยทดแทนน้ำตาลหญ้าหวานหรือว่า น้ำอัดลม0แคลอรี่อะไรต่อมีอะไรพวกนี้แหละครับ มาช่วยทดแทนทีนี้ มันก็จะเกิดคำถามที่มีคนที่ยังไม่รู้ว่ากินไอ้พวกนี้เข้าไปเนี่ยแล้วมันอ้วนหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ครับ ไอ้พวกเนี้ยมัน0แคลอรี่จริงไหมมันไม่มีพลังงานไม่มีน้ำตาลจริงไหมจริงครับ แต่ว่า ต้องถามว่าหลังจากนั้น คุณกินอันนี้ก็จริง แต่หลังจากนั้นคุณไปกินอะไรต่อ ถูกต้องไหมฮะ ไม่ต้องบอกผมหรอก หลังจากที่คุณกินอันนี้เข้าไปคุณไปกินอะไรต่อ มันไม่ได้อ้วนจากอันนี้หรอกครับ มันอ้วนจากไอ้ที่คุณกินที่เหลือนั่นแหละครับ เพราะว่าคุณกินอันนี้เข้าไป คุณจะได้ความหวาน แต่คุณจะไม่ได้ความสดชื่น นึกออกไหม คืออันนี้มันมีความหวาน แต่มันไม่มีน้ำตาลจริงๆไง มันแค่เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล แค่นั้นเอง ซึ่ง คุณก็ยัง กระหายที่อยากจะกินของหวานจริง ๆ อยู่ นึกออกไหมครับ แค่นั้นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าผมมีไอ้พวกเครื่องดื่มที่มาจาก สารให้ความหวานแทนน้ำตาล หรือ ทำอาหารโดยใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลมาช่วยแทนน้ำตาลจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาลหญ้าหวานอะไรทั้งหลายเนี่ย ผมจะ ควบคุมตัวเองได้ก็คือว่าโอเค เราได้ความหวานเข้าร่างกายแล้วเราหลอกร่างกายตัวเองนั่นแหละพูดง่าย ๆ ผมก็จะอยู่ตัวแล้วแต่สำหรับบางคนที่ยังอยากของหวานอยู่ เขาก็จะคุมไม่ได้ แค่นั้นเอง นี่แหละครับ นี่เป็นคำตอบที่ว่าไอ้เครื่องดื่มพวกนี้มันทำให้อ้วนหรือเปล่า เครื่องดื่มน่ะไม่ทำให้อ้วนหรอกครับ มันทำให้อ้วนหลังจากที่คุณกินเครื่องดื่มอันนี้ แล้วทั้งวันหลังจากนั้นน่ะคุณไปกินอะไรต่อ แค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนี้รูปหนึ่งครับ นี่นะฮะรูปนี้นะครับเป็นความแตกต่างร่างกายของผมนะครับช่วงที่ผมกำลังเตรียมร่างกายที่จะขึ้นแข่งเพาะกายระหว่าง ระยะเวลานี้นะครับ3 เดือน คุณเห็นอะไรไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงชัดเจนไหมแต่ผมขอบอกเลยนะ ผมกิน น้ำอัดลมที่0แคลอรี่เนี่ยบอกให้เลยว่าทุกมื้อ ย้ำเลยนะครับว่าทุกมื้อจริงๆเพราะตอนนั้นช่วงที่ผมต้องคุมอาหารอย่างหนักเนี่ยร่างกายมันจะโหย มากแล้วบวกกับผมเป็นคนชอบของหวานด้วยผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละครับมาช่วยแบบหลอกร่างกายให้ว่ามีความหวานเข้าร่างกายไปเรียบร้อยแล้ว แค่นั้นเองรูปนี้คือคำตอบครับว่ามันทำให้อ้วนจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นคำตอบที่ว่าใครที่กำลังอยู่ในช่วงที่จะคุมอาหารแล้วเครื่องดื่มพวกนี้มันจะทำให้อ้วนไหมสำหรับเครื่องดื่มนะไม่อ้วนครับแค่นั้นเองสวัสดีครับ